สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Philos Gamer กับเกม How to Survive 2 ในคลิปนี้จะมาสอนวิธีการฟาร์มเนื้อกระป๋องอีกแบบหนึ่งโดยจะเป็นการรับ quest ของเคนจิ เคนจิคือตัวละครหลักในภาคหนึ่งนะ ถ้าเกิดว่าใครที่เล่นภาคหนึ่งมาแล้วก็จะรู้จักเคนจิ ซึ่งในภาคนั้นเราจะเล่นเป็นเคนจิ แต่ว่าในภาคนี้ดูเหมือนว่าเคนจิจะจะแก่ลงกว่าเดิมแล้วก็สูญเสียแขนข้างซ้ายไป ซึ่งต้องใช้ใช้แขนแขนเทียมนะ ถ้าเห็นอยู่เป็นมันจะเป็นแขนเทียม โดย quest ที่จะทำการฟาร์มนั้นคือ quest รวมกันเราอยู่ เป็น quest ที่รับได้ตอนเลเวลเจ็ด คือก็เป็นผู้เริ่มต้นนะ เป็น quest ของผู้เริ่มต้น แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะมาหาเคนจิได้ง่ายๆ เพราะว่าที่ตั้งของเคนจินั้นอยู่มุมมุมซ้ายสุดของ map เลย ซึ่งก็จะต้องฝ่าฟันพวกซอมบี้ต่างๆนานากว่าจะมาถึงเคนจิได้นะ นี่นะนี่คือ quest ที่จะฟาร์มเนี่ยอาหารกระป๋องเนี่ยเนื้อบดอัดกระป๋อง ก็แล้วก็มีกล่องคุกกี้ด้วยนะเนี่ยนี่คืออาหารมาฟาร์มอาหารสองอย่างนี้ได้ที่ที่ quest นี้ของเคนจิโดยใน map นี้ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่กว่าไอ้ map ของโคเวกนะ ที่ที่แล้ว quest ที่ไอ้ลำโพงนั่นน่ะโอเคแล้วก็จะไปจะต้องหาเนื้อบดอัดกระป๋อง ซึ่งไอเนื้อเนื้อกระป๋องเนี่ยก็ฟาร์มมาเก็บไว้กินได้เลย แต่ส่วนใหญ่ผู้เล่นที่ที่จะมาถึงเคนจิได้นะ ส่วนใหญ่ก็จะแบบว่ามีโอ่งอาหารเตรียมไว้อยู่แล้วล่ะ เพราะว่าเคนจิเป็นตัวละครที่ที่อยู่ไกลแบบว่าอยู่อยู่มุมมุมของแผนที่ซึ่งซึ่งไกลพอสมควรนะ กว่าที่ผู้เล่นใหม่จะมาถึงอ่ะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะแบบว่าไม่ได้มาจำเป็นที่จะต้องฟาร์มเนื้อกระป๋องอะไรมากมายนะ เพราะว่าก็ฟาร์มเนื้ออื่นๆได้อยู่แล้วล่ะ เดี๋ยวพอดีว่าไอคลิปนี้มันเป็นแบบว่า quest ฟาร์ม quest ฟาร์มอาหารกระป๋องโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาทำให้ดู เนี่ยมีกล่องคุกกี้ สามารถที่จะมาฟาร์มกล่องคุกกี้ได้เนี่ย กล่องคุกกี้ เอารูปปั้น นี่ อ๋อ นี่นี่กล่องคุกกี้อยู่นี่ มันอยู่อีกด้านหนึ่ง แถวๆนี้ก็จะมีอาหารกระป๋องด้วย นี่นะกล่องคุกกี้นี่นะ ได้เยอะเหมือนกันนะ มีมีเยอะอยู่ แบบนี้นะนี่ เนื้อกระป๋อง ก็กดดูในแผนที่นี่ก็เจอเพียบเลยเนี่ย กดดูในแผนที่นะ มันจะขึ้นมาให้เพียบเลย <laughs> ว่ามีแบบว่าพวกเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนื้ออัดกระป๋องเนี่ย มาฟาร์มได้นี่นี่อีกบ้านนึงยังมีเลยเนี่ย บ้านข้างๆเนี่ย นี่ ก็คือตรงนี้คือจุดฟาร์มของเนื้อเนื้อบดกระป๋องแล้วก็กล่องช็อกโกแลตโดยเฉพาะเลย นะ ก็ เข้ามาฟาร์มก็ได้ เข้ามาฟาร์มก็ได้นะ ที่ที่ quest ของเคนจิเนี่ย